สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายซุหม้องซุแจครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม คลิปนี้ครับพี่น้องครับ เราสิมานะครับผม กินนะครับผม ตำบักหุ่งนะครับผม กับข้าวสวยนะครับผม ร้อนร้อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม นี่พี่น้องครับ เมนูของเรามื้อนี้ครับผม มีแคบหมูนะครับผม แล้วก็ตำบักหุ่งนะครับผม แล้วก็มีย่างหมูนะครับผม นี่ย่างหมูกรอบกรอบนะครับผม นี่นะครับผม เกรียมๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับผม สำหรับย่างหมูนะครับ นี่ตำบักหุ่งแคบหมูของเรานะครับผม เอาพี่น้อง บาดนี้นะครับผม เรามากินกันแซ่บแซ่บนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็อยู่นี่ก็มีข้าวกระเทียมดอง แล้วก็ซอสราดนะครับผม เป็นซอสน้ำจิ้มหมูนะครับผม พี่น้องเอามาลุยกันเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม จิบน้ำก่อนครับอันดับแรกครับ โอ้ เย็นสดชื่นครับผม เอาหิวแล้วครับพี่น้องครับผม เรามาใส่กันเลยครับผม เอานะครับผม เอาแซ่บพี่น้อง เอา นี่ครับ นี่ ใส่ตำบักหุ่ง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนี่แหละนะครับผม อืม เผ็ดจั๊วะเลย เอา ใส่มือดีกว่าพี่น้อง แคบหมู ใส่ส้อม ตำบักหุ่งครับ แคบหมู ลานจอดรถ ปกติมันสิมีรถจอดเต็มนะครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีรถครับผม ก็เลยเป็นทางหลังโล่งๆแหน่จักหน่อย กระเทียมดองครับผม ฉีกกระเทียมดอง นี่ใส่มือโลด อ่า บ่พ้นมือ บ่พ้นมือคือเก่าล่ะพี่น้อง กระเทียมดอง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับผม กินง่ายอยู่ง่าย แกะกระเทียมดองใส่แบบนี้ มาเด้อครับผม ไผยังบ่กินข้าวกินน้ำครับ เอา แบบนี้โลด พี่น้อง ตำบักหุ่ง ข้าวสวยร้อนร้อน นี่ เอา จับจานแบบนี้ นี่ อืม หมูทอดครับผม เกรียมๆใหม่ๆแหน่จักหน่อย <laughs> ไฟแรงครับ เอา กินได้คือเก่าพี่น้อง บรรยากาศครับผม มื้อนี้ บรรยากาศหม้องลานจอดรถหม้องเฮ็ดงาน อยู่หม้องเฮ็ดงานครับผม ประเทศอเมริกานะครับ กินข้าวเซาห่ม อืม อืม พี่น้อง ตอนใหญ่ แดดส่องล่ะครับ ยอด ตำบักหุ่งจานอ๊อเจาะ จานอ๊อเจาะ กินง่ายง่ายสบายสบายครับผม สไตล์บ้านเราครับผม ช่วงนี้อยู่ประเทศอเมริกานะครับ เขาย้านไฟไหม้ เพราะว่าต้นหญ้าอิหยังนำภูเขาจั่งซี้นะ มันแห้งจั่งซี้นะครับ มันก็เกิดไฟไหม้ไฟหยังอะนะ ย้านมันไหม้ลุกลามมาตามบ้านคนจั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็เลยบางเทื่อมันก็มีควันมีหยังกลิ่นลอยมาแหน่จักหน่อยครับผม ไฟไหม้ป่า อืม กระดูกหมูทอด ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ทำยังไง มันใกล้ต้นไม้ไงมันมีแมงหยังบินมา มันบ่แม่นแมงวันนะครับ คือยังนิ่มนี่แหมเห็นบ่นี่ แหนดูกแหนดูกมื้อนี้ เบิดจานแล้วครับข้าว ทรงอิ่มแหน่แล้วพี่น้อง กินแฮมเบอร์เกอร์มาหน่อยหนึ่งอะนะ ครึ่งหนึ่ง อืมกระดูก เอา ตำบักหุ่งครับอันนี้ นี่ เอามือเลยพี่น้อง ใช้มือลงไหนมันก็ได้เปื้อนแล้วล่ะเนาะ ลีลา บ่ลีลาครับผมเอามือโลดเอา อืม มันต้องคักเนาะ เอา ใช้มือโลดซั้น ตำบักหุ่งแคบหมู อืมกระดูกหมูพี่น้องเอา จวดๆ อืมบ่แม่นแมงวันนี่ โตต่อโตคือนิ่มนี่แหม ขากล้องสั่น อืมหั่นกระดูกครับผมมื้อนี้อืม เห็นบ่ คุยแคบหมูตำบักหุ่ง อืม กระดาษปลิว หอมซอสหมักหมูครับ มันมีผง ผงหมักหมู หมักใส่ผงหมักหมูครับ แล้วก็ อ่า ใส่พริกไทยนำ ก็หอมพริกไทยแหน่ <coughs> เอาใส่มือโลด แดดเริ่มส่องแล้วครับพี่น้อง เบิด แคบหมูตำบักหุ่ง ย่างกระดูกหมูพี่น้อง เอา โอ้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนกินน้ำก่อนพี่น้องครับน้ำเปล่า อากาศเงียบสงบครับมื้อนี้มีลมพัดเย็นๆเบาๆสบายจักหน่อยครับผม เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ นะครับผมตำบักหุ่ง กับข้าวนะครับผม แล้วก็ย่างกระดูกหมูครับผม อ่าพี่น้องแซ่บๆสุผู้สุคนโลดครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับผม บ่หนักปานใดครับผมมื้อนี้จัดบ่หนักปานใด กินแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมมาครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องครับผมอิ่มแหน่หน่อยหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดติดตามทางช่องนะครับผมแอดก็ลงคลิปให้พี่น้องซุผู้ซุคนทุกๆมื้อนั่นแหละนะครับผมพี่น้องครับบางมื้อนะครับผมอาจสิเว้นแหน่จั่งใดขออภัยครับผมนะครับผมเว้นก็บ่เกินมื้อหนึ่งพี่น้องครับแล้วก็กลับมาลงให้พี่น้องคือเก่าทุกมื้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมเราก็ขอบคุณอย่างมากมายอย่างยิ่งนะครับผมก็ฝากพี่น้องเด้อนะครับผมกดติดตามทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสิมาพ้อพี่น้องใหม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ดีมีแรงแก้มแดงอ่องต่องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ